สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะฮะที่จะอธิบายท่านเกี่ยวกับการใช้ Rabbit Plan นะครับในส่วนของการสร้าง Business Model หรือว่า ตัว Business Model Canvas นะครับถ้าเกิดว่าท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในขั้นตอนต่อไปครับ ให้ท่านเข้ามาที่เว็บไซต์นะฮะ rabbit plan dot com นะฮะ Rabbit ก็คือเขียนตามนี้นะครับ R A B B I T นะฮะแล้วก็ P L A N dot com นะฮะพอเรา คลิก enter หลังจากที่เรากรอกลงในชื่อชื่อลงในช่อง ยู อาร์ แอล แล้วก็จะปรากฏหน้าตาเว็บไซต์ของ Rabbit Plan ขึ้นมาตามที่ท่านเห็นนะครับ อันดับต่อไปก็คือให้ท่านล็อกอินนะฮะหรือว่า sign up ก็ได้นะฮะก็ให้คลิกที่ปุ่ม ก็ให้คลิกที่ปุ่มล็อกอินนะครับก็จะมีหน้าตาหน้าตาแบบนี้ปรากฏเข้ามา ท่านอาจจะล็อกอินเข้าไปในระบบโดยใช้ Account ของ Facebook ก็ได้นะฮะหรือว่า Gmail ก็ได้ หรือว่าท่านสามารถที่จะสมัครโดยใช้ อีเมลของท่านกรอก password นะฮะตามแบบฟอร์มนี้นะในการลงทะเบียนนะครับ สมมติว่าผมลงทะเบียนโดยการใช้บัญชี Gmail ของ Facebook ของผมนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปนะฮะระบบก็จะทำการล็อกอินโดยใช้ Account ของ Facebook นะครับ พอเข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้ฮะ ก็จะมีคำว่าเลือกบริการที่ท่านต้องการนะฮะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นระบบ e-learning นะครับ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็น Tool นะ Tool ก็คือเครื่องมือต่างๆ ที่อยู่ในระบบของ Rabbit Plan นะซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้เครื่องมือในการสร้างตัว Business Model Canvas นะหรือว่า BMC นะครับ ก็ให้ท่านคลิกที่ด้านขวาคือ Tools พอเข้าไปเนี่ยถ้าจะเจอหน้าตาประมาณนี้ครับนะครับ คือระบบจะให้ท่านเริ่มสร้าง Business Model นะฮะ ก็จะเขียนว่าเริ่มสร้าง Business Model ของคุณนะฮะ กรอกชื่อไอเดียหรือชื่อสินค้าบริการของท่านที่นี่นะ ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นเมนูนะครับนะฮะที่เกี่ยวข้องนะฮะ ตอนนี้ให้ท่านโฟกัสตามที่ที่ผมอธิบายก่อนนะฮะ อันดับแรกก็ใส่ชื่อลงไปก่อนเลยว่าธุรกิจหรือว่า Business Model ที่ท่านจะสร้างในชื่ออะไรนะ สมมติว่าอันนี้ผมจะทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นไอเดียนะครับคลิกไปว่า เอ บี ซี สมมติว่า Business Model ของผมนะฮะมีชื่อว่า เอ บี ซี แล้วก็คลิกเริ่มเลยนะครับพอเข้ามาเนี่ยสิ่งที่จะต้องอทำต่อก็คือท่านจะต้องกำหนดเป้าหมายก่อน สมมติว่า ตัวธุรกิจที่ท่านทำเนี่ยท่านจะมียอดขายเป้าหมายเท่าไหร่ สมมุติว่ามียอดขาย ห้า ล้านบาทนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า ล้าน ไอ้ห้าล้านเนี่ยใช้เวลากี่ปีนะ สมมุติว่าภายใน สาม ปีนะครับ ก็คือเป็น step ในการตั้งยอดขายเป้าหมายและระยะเวลาในการบรรลุยอดขายไอ้ตัว ห้า ล้านเนี่ยก็คือใช้เวลา สาม ปีก็เป็นการตั้งเป้าหมายของเรานะฮะแล้วเราก็สร้างนะครับ พอสร้างเนี่ยมันระบบมันก็จะนำเข้าสู่ชุดคำถามนะฮะคือระบบนี้มันทำหน้าที่คล้ายๆเหมือนเป็น business coach นะฮะเป็นที่อ่าเป็นเป็นโค้ชทางด้านธุรกิจจะถามท่านนะว่าท่านมีความชัดเจนใน business model ของท่าน มากน้อยแค่ไหนนะฮะ Business Model เนี่ยอันดับแรกมันจะเริ่มต้นที่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายก่อนนะฮะก็คือลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของท่านคือใครนะมีรายละเอียดคร่าวๆอย่างไรใครที่จะรับประโยชน์จากสินค้าหรือบริการของท่านนะและพร้อมที่จะจ่ายเงินเพื่อให้ได้มาซึ่งสินค้าหรือบริการของท่าน อันนี้สำคัญมากนะครับ ท่านก็ตอบลงไปในช่องนี้ คือตอบในสิ่งที่ที่อยู่ในในหัวท่านที่เป็นเกี่ยวกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะครับหรือว่าผมยกตัวอย่างกลุ่มลูกค้าของผมเป็นธุรกิจขนาดเล็กนะฮะนี่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะฮะท่านอาจจะกรอกที่ไม่แตกต่างจากผมนะฮะเป็นธุรกิจขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี นะอยู่ที่ไหนในกรุงเทพปริมณฑลจังหวัดนี้จังหวัดนั้น ท่านก็กรอกไปตามที่ท่านมีข้อมูลอยู่นะหรือว่ามันจะมีตัวหมายเหตุให้ด้วยว่า ถ้าเกิดเรายังไม่กรอกเนี่ยเราอาจจะติ๊กว่ากำลังศึกษาข้อมูลหรือว่ายังไม่มีข้อมูลเพื่อที่ท่านจะได้ไปทำการบ้านแล้วมาตอบเพิ่มเติมนะสมมติท่านตอบแล้วนะท่านก็คลิกต่อไปนะฮะถัดไปนะฮะคำถามที่สองที่ระบบจะถามก็คือสินค้าและบริการของท่านช่วยแก้ไขปัญหาอะไรให้กับลูกค้าอันนี้สำคัญมากนะครับคือเราเรารู้แล้วว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายแล้วคือใครนะฮะแล้วเราก็ต้องรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราจะนำเสนอหรือ value ที่เรานำเสนอเขาเนี่ยมันช่วยแก้ไขปัญหาอะไรให้กับเขาได้บ้างเนี่ยเราต้องตอบให้ให้ได้นะฮะสมมติว่าผมตอบตอบไปแล้วนะฮะว่าช่วยแก้ปัญหา ด้านการด้านการจัดซื้อจัดจ้างอะไรก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ผมยกเป็นตัวอย่างวิธีการใช้ระบบเฉยๆแต่ในการตอบจริงๆเนี่ยท่านท่านต้องเข้าใจในสิ่งที่ที่ท่านทำเป็นอย่างดีนะครับสมมติตอบไปแล้วนะฮะนี่คือคำถามที่สองนะฮะคำถามที่สามก็คือลูกค้ากลุ่มเป้าหมายคาดหวังจะได้รับความพึงพอใจอย่างไรบ้างจากสินค้าและบริการของท่านอันนี้คือเป็นความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าลูกค้าจะมาใช้บริการจากเราเนี่ยเขาจะใช้บริการได้รับความพึงพอใจอย่างไรจากเรานะเราก็ลองอ่าสมมติว่าผมกรอกเป็นตัวอย่างนะครับ ได้แก้ปัญหาของเขาอ่าสมมุตินะแก้ไขปัญหาทางธุรกิจของเขานี่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับเพื่อให้ท่านเห็นภาพการใช้ระบบนะฮะแล้วก็คลิกต่อไปนะฮะคำถามที่สี่ก็คือสินค้าบริการของท่านจะทำให้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเกิดความพึงพอใจในข้อสามได้อย่างไรมันก็จะ มันก็จะเป็น sequence ของคำถามคือเรารู้แล้วว่าเขาต้องการความพึงพอใจหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรก็แล้วแต่คราวนี้การทำให้เกิดความพึงพอใจเนี่ยถ้าจะทำอย่างไรให้ให้ให้เขาเกิดความพึงพอใจมันก็จะพูดง่ายๆคือเป็น how นั่นเองนะฮะท่านก็ตอบไปนะฮะสมมติว่าผมตอบไปนะฮะเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อให้ท่านเห็นภาพการใช้ระบบนะคราวนี้มาคำถามข้อที่ห้าก่อนที่จะมาเจอสินค้าหรือบริการของท่านลูกค้ากลุ่มเป้าหมายประสบปัญหาอะไรนะฮะอันนี้สำคัญมากนะฮะการที่เราจะเขาจะมาซื้อ สินค้ามาซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้บริการของเราเนี่ยก็เพราะว่าเขามีปัญหาครับนะลูกค้ามีปัญหาเพราะนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าลูกค้ามีปัญหาอะไรเนี่ยมันจะทำให้เราตอบสนองหรือว่าช่วยเขาได้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับท่านก็เขียนลงไปนะฮะสมมติว่าผมเขียนลงไปแล้วนะฮะเป็นตัวอย่างนะครับอย่าตามผมนะฮะนะฮะเราก็จะเข้ามาสู่ข้อที่หกสินค้าหรือบริการของท่านช่วยขจัดปัญหาหรือความไม่สะดวกในข้อห้าเมื่อสักครู่เนี่ยเราจะช่วยยังไงนะฮะเราก็เขียนไปสั้นๆไม่ต้องเขียนเยอะเขียนแบบเป็นเป็นไอเดียเพื่อให้เราเห็นว่าเราจะทำอะไรยังไงยังไม่ต้องลงรายละเอียดนะฮะอะไรที่มันอยู่ในหัวท่านเนี่ยท่านพิมพ์ลงมาเลยนะฮะแล้วก็ข้อเจ็ดนะสินค้าบริการของท่านมีจุดเด่นที่เหนือกว่าคู่แข่งนะหรือว่าสิ่งที่คู่แข่งไม่สามารถลอกเลียนจากท่านได้นะฮะอันเนี้ยการที่จะตอบข้อนี้ท่านต้องรู้จักคู่แข่งเป็นอย่างดีท่านต้องรู้จักสินค้าบริการของคู่แข่งว่าเขาเป็นอะไรยังไงนะถ้าเกิดท่านยังตอบไม่ได้เนี่ยแสดงว่าท่านยังไม่มีข้อมูลหมายความว่าไงหมายความว่าท่านต้องกลับไปศึกษาคู่แข่งให้ดีฮะนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เข้าใจคู่แข่งเนี่ย ซุนวูใช่ไหมบอกว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะฮะแต่ถ้าเกิดเราพูดต่อตัวเราเองแต่เราไม่รู้คู่แข่งเนี่ยเราอาจจะพลาดได้นะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้สำคัญมากสมมติผมตอบไปแล้วนะฮะเป็นตัวอย่างนะครับข้อแปดครับท่านจะใช้ช่องทางอะไรหรืออย่างไรให้สินค้าบริการของท่านไปถึงมือลูกค้านะถ้าเกิดว่าท่านขายสินค้าเป็นชิ้นอย่างเงี้ยนะฮะจะเอาไปส่งหรือว่า จะ delivery หรืออะไรยังไงนะก็ตอบคำถามมานะครับแล้วก็มาข้อเก้าครับอะไรเป็นสิ่งที่บอกว่าสินค้าบริการของท่านประสบความสำเร็จนะก็อาจจะเป็นยอดขายได้ตามเป้านะจำนวนกลุ่มลูกค้าเป้าหมายมีอัตราการเติบโตตามที่เราตั้งไว้ก็แล้วแต่ว่าท่านให้ความสำคัญกับอะไรที่สะท้อนให้เห็นความสำเร็จของธุรกิจของท่านท่านก็เขียนลงไปนะครับ <coughs> ข้อสิบครับธุรกิจของท่านมีค่าใช้จ่ายหลักอะไรบ้างในการทำธุรกิจอันนี้ก็จะเป็นต้นทุนคงที่ต้นทุนแปรผันเขียนเป็นหลักเขียนเป็น ก้อนกลมๆนะฮะต้นทุนคงที่ก็คือค่าเช่านะเงินเดือนพนักงานอะไรก็แล้วแต่ค่าใช้จ่ายคงที่หมายถึงค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามยอดขายอ่ะคือท่านจะขายหรือไม่ขายท่านก็ต้องต้องมีค่าใช้จ่ายเหล่านี้เกิดขึ้นนะใช้กี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับยอดขายนะฮะอันนี้แล้วแต่ว่าท่านจะกรอกไงแต่วัตถุประสงค์ของการตอบคำถามข้อนี้ก็คือให้ท่านรู้ว่าท่านมีต้นทุนอะไรบ้างเพราะว่าธุรกิจส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวนะฮะเพราะว่าไม่เข้าใจโครงสร้างต้นทุนของตัวเองอันนี้สำคัญมากเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเพราะฉะนั้นอันดับแรกท่านต้องเข้าใจโครงสร้างของต้นทุนของท่านต้นทุนคงที่ต้นทุนแปรผันนะเขียนมาเป็นแบบสรุปสรุปแบบเพื่อให้เราเห็นภาพนะยังไม่ต้องลงรายละเอียดนะครับสมมติผมเขียนลงไปแล้วนะถัดไปนะก็มาข้อสิบเอ็ดธุรกิจของท่านจะสร้างรายได้จากสินค้าบริการของท่านอย่างไรอ่านี่สำคัญมากถ้าเกิดสินค้าท่านเป็นผลิตภัณฑ์เป็นชิ้น ขายปลีกขายส่งนะชิ้นเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขียนที่ท่านเพื่อที่จะตอบคำถามข้อนี้ไอเดียท่านมีอะไรยังไงเขียนลงไปนะเขียนเท่าเท่าที่ท่านนึกได้แล้วก็ ให้มันสรุปแบบเข้าใจง่ายนะครับอ่าเขียนลงไปนะครับเสร็จแล้วนะก็มาข้อ สิบสอง งานหลักๆ หรืองานสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับธุรกิจของท่านคืออะไรนะเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยมันจะมีกระบวนการใช่ไหมฮะตั้งแต่ต้นทางมาถึงจนกระทั่งสินค้าถึงลูกกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรบ้าง การตลาดการขายการผลิตการบริการหรืออะไรเนี่ยท่านทำธุรกิจท่านต้องเข้าใจในเรื่องนี้ว่ากิจกรรมไหนที่มันสำคัญยิ่งเนี่ยนะมันขาดไม่ได้เลยสำหรับธุรกิจของท่าน ถ้าเกิดไม่มีกิจกรรมเนี่ยพวกเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะส่งมอบสินค้าบริการให้ลูกค้าแล้วก็ได้เงินได้กำไรมาจากเขาเนี่ยมันคือมีกิจกรรมอะไรบ้าง คือขบวนการในธุรกิจของท่านนะที่มันสำคัญ ท่านก็เขียนไปหลักๆนะฮะไม่ต้องเขียนแบบละเอียดยิบเขียนแบบกิจกรรมที่สำคัญยิ่งนะก็เขียนลงไปนะตอบหนึ่ง สอง สามหรือว่ามีอันเดียวก็ตอบไปอันเดียวนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีหลักๆสี่ห้าอันนะครับถ้าก็ตอบลงไปนะครับคลิกถัดไปนะฮะก็จะมาข้อ สิบสาม เครื่องมืออุปกรณ์และสิ่งของสำคัญที่จำเป็นและขาดไม่ได้ อันนี้มันก็จะตอบล้อไปกับข้อที่แล้วคือกิจกรรมสำคัญเนี่ยมันก็ต้องมีคนมีเครื่องมือมีองคาพยพทั้งหลายแหล่ที่มันเอามาใช้ในกระบวนการพวกนั้นอันนี้คือเครื่องมืออุปกรณ์และสิ่งสำคัญนะก็จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับธุรกิจของท่านเป็นอย่างไรนะครับมาดูพอเราตอบสมมติตอบลงไปนะฮะตอบเสร็จแล้วเราก็คลิกต่อไปนะครับมันก็จะมาที่ข้อ สิบสี่ คือในการทำธุรกิจเนี่ยมันมีบางเรื่องที่เราไม่สามารถทำได้เอง ถ้าเกิดทำทำเองอาจจะไม่คุ้ม หรือว่าทำเองแล้วอาจจะไม่ work ทำได้ไม่ดีเนี่ยเราก็ให้คนอื่นทำนะฮะในการให้คนอื่นทำเนี่ยเรามองว่าคนพวกนี้แหละคือเป็นอาจจะเป็นซัพพลายเออร์นะฮะหรือว่าเป็นพันธมิตรของเรานะเราก็เขียนระบุมาว่าบางเรื่องเนี่ยที่เราต้องการให้คนช่วยเนี่ยคือมีอะไรบ้างนะเรื่องการสร้างชิ้นส่วนนี้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านต้องเข้าใจนะฮะท่านก็เขียนไปนะบริษัทบริษัท A บริษัท B อะไรก็ว่าไปนะครับคือให้เรารู้ว่าอะไรที่เราทำได้ไม่ดี เราต้องมีใครมาช่วยนะสมมติเราตอบไปแล้วก็คลิกไปนะก็จะมาสู่ข้อ สิบห้านะข้อ สิบห้านี่คือเป็นข้อสุดท้ายท่านจะดูแลรักษาลูกค้าเก่าให้อยู่กับท่านนะฮะและสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าให้เพิ่มขึ้นอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นหลักๆก็เป็นเรื่องการตลาดนะฮะคือเราก็ต้องสร้างฐานลูกค้าให้เติบโตนะเพราะว่าเพราะว่าการที่ทำให้ยอดขายเติบโตเนี่ยมันต้องมีลูกค้าที่โตมันถึงจะมียอดขายโตไปตามจำนวนลูกค้า แล้วก็เนี้ยไอ้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าเราอยู่แล้วเนี่ยเราจะทำให้เขาอยู่กับเราต่อไปให้เขามาซื้อซ้ำกับเรายังไงเนี่ยท่านก็ต้องเขียนไอเดียลงไปในในในข้อ สิบห้า นี้นะครับอ่าสมมติผมเขียนลงไปแล้วนะคลิกต่อไปอ่าตอบครบ สิบห้า ข้อมันก็จะสร้าง Business Model Canvas ออกมาให้ท่านนะฮะจำนวน สามนะฮะสาม Canvas ก็คือมี Value Proposition Canvas นะฮะมี Business Model Canvas นะครับนี่เห็นไหมฮะก็จะทำให้ท่านเห็นภาพเลยว่าแต่ละเรื่องอันนี้พอดีผมเขียนเป็นตัวอย่างมันก็เลย เป็นออกมาเป็นตัวอักษรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดท่านทำจริงๆนะท่านต้องตอบในสิ่งที่คำถามเขาถามนะฮะท่านก็จะเห็นภาพเลยนะคือมันสำคัญยังไงนะฮะไอการทำ Business Model Canvas พวกนี้ก็คือเขาเรียกว่าการการเจ๊งในกระดาษก่อนนะท่านก็จะเห็นภาพธุรกิจท่านเลยว่าเฮ้ยลูกค้าท่านเป็นอย่างนี้สินค้าจะเป็นอย่างนี้ท่านจะดูแลลูกค้ายังไงนะฮะมีช่องทางในการ ที่จะส่งสินค้าหรือว่าเข้าถึงลูกค้ายังไงนะรายได้จะมายังไงต้นทุนเป็นยังไงท่านจะเห็นภาพหมดเลยไอการที่เห็นภาพพวกนี้ท่านจะเห็นว่าความเสี่ยงมันคืออะไรนะซึ่งในอดีตเนี่ยการทำธุรกิจที่คนทำธุรกิจแล้วแล้วอัตราความล้มเหลวนะฮะประมาณผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยธุรกิจจะหายไปหนึ่งร้อยในหนึ่งร้อยธุรกิจที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยปีแรกเนี่ยจะหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าสิบธุรกิจพอผ่านไปสามปีเนี่ยอาจจะเหลือประมาณสักสามสิบธุรกิจจากร้อยธุรกิจก็เพราะอะไรเพราะว่ามองไม่ชัดในองค์ประกอบทั้งเก้าที่อยู่ใน Business Model Canvas นี้นะครับนะฮะก็นี่ก็คือวิธีการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Business Model Canvas Generator นะฮะเครื่องมือสร้าง Business Model Canvas ซึ่งมันจะทำให้ท่านเพิ่มโอกาสในความสำเร็จในการทำธุรกิจเพราะท่านมองเห็นองคาพยพของธุรกิจชัดเจนนะครับคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยมักจะยุ่งอยู่กับการกิจวัตรประจำวันจนบางครั้งลืมมองภาพธุรกิจนะแล้วมันก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเครื่องมือที่ผมอธิบายท่านเนี่ยนะมันจะช่วยให้ท่านเพิ่มความสำเร็จในการทำธุรกิจนะครับนะฮะก็ไม่มีอะไรใช้งานได้ยากไม่ยากเลยใช้งานง่ายมากนะฮะให้ท่านมองว่าไอ้ตัวระบบเนี่ยมันเหมือนโค้ชทางด้านธุรกิจที่ที่นั่งคุยกับท่านนะคอยป้อนคำถามให้ท่านแล้วท่านก็ตอบนะไอ้การตอบคำถามเนี่ยแหละมันจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนะครับก็ขอจบการอธิบายการใช้ตัว BMC เครื่องมือสร้าง BMC หรือว่า BMC Generator ของ rabbit plan dot com แต่เพียงเท่านี้นะครับ